คุณธัญวัฒน์กมลวงศ์วัฒน์ แถลงหลักการและเหตุผลครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาค่ะธัญวัฒน์ กมลวงศ์วัฒน์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะคะ วันนี้ท่านก็ พรรคก้าวไกลก็ขอยื่นร่างแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่พศ นะคะหรือว่าถ้าเราพูดให้ประชาชนทุกท่านเข้าใจนะคะก็คือการแก้ไขเพิ่มเติมความผิดอาญาในการยุติการตั้งครรภ์หรือการทำแท้งนะคะก็ประกบกับร่างของคณะรัฐมนตรีที่ที่เข้าสู่และเสนอสู่สภาในวันนี้ค่ะ โดยหลักการและเหตุผลนั้นนะคะร่างคณะของรัฐมนตรีนั้นก็มีความใกล้เคียงนะคะกับร่างของพรรคก้าวไกลซึ่งพรรคก้าวไกลก็ไม่ได้เห็นค้านในหลักการดังกล่าวนะคะแต่ในส่วนที่ท่านจะพูดเพิ่มเติมนะคะ นอกจากที่เมื่อสักครู่นี้ท่านวิษณุเครืองามได้พูดไปแล้วนะคะท่านก็ขอพูดส่วนที่ไม่ซ้ำกันนะคะก็มีรายละเอียดบางอย่างที่หายไปนะคะฐานคิดบางอย่างที่ไม่ได้อยู่ในตัวอักษรของหลักการและเหตุผลและฐานคิดบางอย่างที่ส่งผลต่อการบัญญัติกฎหมายนั้นไม่ครอบคลุมถึงปัญหาค่ะ การยุติการตั้งครรภ์นั้นเป็นเรื่องที่มีอยู่ในสังคมไทยค่ะท่านประธานเป็นเรื่องใต้พรมที่ทำให้คนในสังคมนั้นรวมถึงผู้หญิงนะคะไม่รู้และไม่มีความเข้าใจ ไม่สามารถที่จะหยิบขึ้นมาบนโต๊ะและพูดคุยกันได้นะคะว่าสาเหตุคืออะไรและเราจะแก้ปัญหาดังกล่าวอย่างไรค่ะ อีกทั้งนะคะก็เป็นปัญหาต่อแพทย์ที่ให้ความช่วยเหลือต่อหญิงที่ต้องการยุติการตั้งครรภ์นะคะอยู่ในภาวะที่ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เพราะก็อาจจะมีคดีอาญาติดตามมา สถานการณ์นี้นะคะจึงเปิดให้ใครได้ประโยชน์คะท่านประธาน ก็คือคนที่ขายยาหรือการทำแท้งเถื่อนออนไลน์ที่มีเกลื่อนนะคะที่ผู้หญิงไม่สามารถทราบรายละเอียดไม่สามารถทราบได้เลยว่ายาดังกล่าวนั้นปลอดภัยหรือไม่ค่ะ สถานการณ์ปัจจุบันนะคะท่านขอรายงานข้อมูลจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะสปสช.ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นต้นมาค่ะ มีผู้ป่วยจากการทำแท้งไม่ปลอดภัยนะคะหรือการทำแท้งเถื่อนเนี่ย สองหมื่นเจ็ดพัน ถึง สามหมื่นสองพัน รายต่อปีค่ะท่านประธาน โดยจำนวนดังกล่าวนี้นะคะเสียชีวิตเฉลี่ยปีละ ยี่สิบถึงสามสิบห้า รายค่ะ วันนี้สภาเราต้องหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดเพื่อแก้ปัญหา ปัญหาสถานการณ์ที่เป็นสถานการณ์ลักกระปิดลักกระเปิดนะคะ ความคลุมเครือ จะผิดหรือจะถูก จะช่วยดีหรือไม่ช่วยดีฉันทำถูกไหมและเธอทำผิดไหม ที่ยิ่งนานวันนะคะก็ไม่ส่งผลดีด้านใดต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในประเด็นดังกล่าวค่ะ นี่คือเสียงของประชาชนปัญหาของผู้หญิงและแพทย์ของเราทุกคนนะคะเป็นปัญหาของเราทุกคนด้วยจากการที่คุณศรีสมัยเชื้อชาตินะคะเมื่อสักครู่นี้ท่านวิษณุก็ได้กล่าวไปนะคะเคยเป็นผู้อำนวยการของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งค่ะ เป็นแพทย์ในเครือแพทย์อาสาเพื่อยุติการตั้งครรภ์ทางการแพทย์ตามกฎหมายนะคะถูกดำเนินคดีความผิดฐานทำให้หญิงแท้งลูกโดยหญิงนั้นยินยอมค่ะ จากนั้นเธอก็จึงยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยว่าประมวลกฎหมายอาญาความผิดฐานทำแท้งนั้นขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่โดยเมื่อวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาต้นปีนะคะศาลได้วินิจฉัยแล้วค่ะว่าประมวลกฎหมายอาญาดังกล่าวนั้นขัดต่อรัฐธรรมนูญค่ะ มันถึงเวลาที่สังคมไม่สามารถปิดตากับเรื่องดังกล่าวได้แล้วนะคะถึงเวลาที่สภา ของพวกเราในส่วนของนิติบัญญัติที่จะต้องแก้แก้ปัญหาค่ะ องค์ประกอบของกฎหมายนะคะสาระสำคัญที่มีความแตกต่างระหว่างร่างของคณะรัฐมนตรีและก็ของพรรคก้าวไกลนั้นก็คือเงื่อนไขของเวลาค่ะ ทางคณะรัฐมนตรีเสนอว่า สิบสอง สัปดาห์เป็นเงื่อนเวลาที่ถ้าภายใน สิบสอง สัปดาห์นั้นหญิงจะไม่มีความผิดอาญานะคะแต่ว่าทางพรรคก้าวไกลนั้นเสนอ ยี่สิบสี่ สัปดาห์ถ้าภายใน ยี่สิบสี่ สัปดาห์หญิงจะไม่มีความผิดทางอาญาค่ะ ก่อนที่เราจะถกเถียงกันเรื่องนี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้ท่านวิษณุเครืองามใช้คำว่าทำแท้งเสรีนะคะท่านต้องขอชี้แจงก่อนว่า ไม่มีการทำแท้งเสรีในโลกใบนี้นะคะ เพราะว่าสิ่งแรกที่เราต้องทำความเข้าใจก็คือว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนตั้งใจท้องเพื่อไปทำแท้งค่ะ ไม่มีผู้หญิงคนไหนสนุก กับการทำแท้งนะคะต้องทำความเข้าใจข้อนี้ก่อนค่ะ สถิติการยุติการตั้งครรภ์นั้นนะคะท่านขอรายงานดังนี้นะคะ น้อยกว่าห้าสัปดาห์นะคะมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ห้าถึงแปด สัปดาห์มี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เก้าถึงสิบสอง สัปดาห์มี ห้าสิบจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สิบสามถึงสิบหก สัปดาห์ มี สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง สัปดาห์ มี สิบสองเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด สัปดาห์มี สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ และมากกว่านั้นมี ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะจากการประเมินว่าหญิงที่เข้าสู่การยุติการตั้งครรภ์นั้นมี สามแสน รายต่อปีค่ะ จากตัวเลขตรงนี้เองนะคะท่านจะเห็นได้ว่าการกำหนดเงื่อนไข สิบสอง สัปดาห์นั้นไม่ได้แก้ปัญหาเพราะ สิบสอง สัปดาห์นั้นยังคงทิ้งปัญหาและผลักให้ผู้หญิงส่วนหนึ่งนะคะที่ประสบปัญหานั้นก้าวเข้าสู่การทำแท้งเถื่อนอันตรายและไม่ปลอดภัยค่ะ ต่อมานะคะท่านประธานสาเหตุของการยุติการตั้งครรภ์ สิบสอง ภายหลัง สิบสอง สัปดาห์นะคะมีหลายสาเหตุค่ะท่านประธาน เวลาที่เราจะโทษผู้หญิงนะท่านประธานเราต้องฟังเหตุผลของเธอด้วย มีสาเหตุหลายอย่างนะคะที่ท่านอาจจะคาดไม่ถึงเลยนะคะ เช่น การคุมกำเนิดไม่สำเร็จ ไม่มีเงินทำแท้ง การทำแท้งจากการทำทานยานะคะ และคิดว่าตนเองนั้นแท้งแล้วแต่ว่าไม่แท้งจนเลย สิบสอง สัปดาห์ หรือแม้กระทั่ง ฝ่ายชายทิ้งไปค่ะ ฝ่ายชายมีหญิงอื่น ฝ่ายชายแต่งงานแล้วค่ะ ฝ่ายชายติดยาเสพติด ฝ่ายชายติดคุก ตกงานแล้วก็ไม่มีเงินที่จะเลี้ยงดูลูก การตั้งครรภ์เป็นอุปสรรคในการประกอบวิชาชีพค่ะ ขออภัยนะคะ ดังนั้นถ้าเราจะพูดถึงสิทธิของผู้หญิงนะคะท่านประธาน และตัวอ่อนในครรภ์ท่านคิดว่าคงไม่เพียงพอนะคะร่างของร่างของคอรมอที่นำเสนอมานั้น เพราะหลักคิดของพรรคก้าวไกลนั้นสอดคล้องกับสถานการณ์ดังกล่าวและความเป็นจริงมากกว่า ปัญหาของแนวคิดและตัวอ่อนเอ่อปัญหาแนวคิดสิทธิของสตรีนะคะแล้วก็ตัวอ่อนในครรภ์เป็นสิ่งที่ถูกต้องค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่เรา ต้องไม่ไม่ลืมที่จะคำนึงนั้น ก็คือความปลอดภัยของผู้หญิงในสถานการณ์ความเป็นจริงในสังคมและเศรษฐกิจและการเมืองแบบนี้ค่ะ และตรงนี้เองนะคะท่านขอ เอาอย่างที่ท่านบอกตอนต้นว่า แม้หลักและเหตุผลจะเป็นเรื่องที่เห็นด้วยนะคะท่านประธานแต่ก็ยังมีบางอย่างที่หายไป หากท่านกังวลในเรื่องของอายุครรภ์นะคะกับตัวอ่อนในครรภ์จริงๆทางการแพทย์นะคะซึ่งเดี๋ยวหมอวายโยจะขยายความต่อไปนะคะก็มีความชัดเจนในเรื่องว่า เงื่อนเวลาเท่าไหร่ที่เราจะเรียกว่าแท้ง เงื่อนเวลาเท่าไหร่ที่เราจะเรียกว่าคลอดก่อนกำหนด แล้วถ้าท่านไม่สบายใจนะคะ ว่ามันจะเป็นเรื่องของการฆ่าคนตายนะคะเราก็ยังมีกฎหมายที่จะเอาผิดกับการฆ่าคนตายอยู่ถ้าตัวอ่อนในครรภ์นั้นมีสัญญาณชีพที่เป็นบุคคลค่ะ และในอีกส่วนหนึ่งที่พรรคก้าวไกลเสนอแตกต่างจากคณะรัฐมนตรีนะคะก็คือเรื่องของความเสมอภาคทางเพศค่ะ ท่านต้องการปลดปล่อยให้ผู้หญิงออกจากการตีตรานะคะพรรคก้าวไกลได้แก้ไขเพิ่มเติมในร่างดังกล่าวนะคะ จากในคำว่าผู้หญิงจะเปลี่ยนเป็นบุคคลค่ะ ท่านประธานทำไมท่านถึงต้องเปลี่ยนตรงนี้เพราะว่าสังคมตีตาผู้หญิงค่ะสังคมเราจะมีคำพูดสำเร็จรูปในสถานการณ์ดังกล่าวมีอะไรบ้างคะ ใจแตก ไม่รู้จักรักตัวสงวนตัวนะคะ คลอดมาแล้วสงสารเด็กมันจริงๆเลย กลายเป็นลูกไม่มีพ่อ และเมื่อผู้หญิงไปทำแท้งค่ะท่านประธานก็จะมีคำพูดสำเร็จรูปอีกอีกคำหนึ่งค่ะ อะไรนะไปทำแท้ง ยายแม่ใจยักษ์ขออภัยนะคะท่านประธานใช้คำว่าใหญ่ อ่าแต่มันเป็นคำพูดในสังคมจริงๆนะคะ แต่สิ่งที่หายไปคือคนที่ทำให้ผู้หญิงท้องกับไม่โดนตีตราใดๆจากสังคมค่ะ ท่านขอยืนยันตรงนี้นะคะว่าทางพรรคก้าวไกลไม่ได้สนับสนุนการทำแท้งนะคะแต่เราต้องการทำให้ผู้หญิงปลอดภัยและต้องตั้งคำถามต่อไปจากสถานการณ์ดังกล่าวว่าเราจะลดอัตราการทำแท้งได้อย่างไรค่ะ เราทุกคนในสังคมนะคะรวมถึงการออกแบบนโยบายของรัฐที่เกี่ยวข้องกับความเสมอภาคนั้นถ้าเราไม่ให้ความสำคัญในประเด็นเพศก็ไม่สามารถที่จะลดอัตราการทำแท้งของผู้หญิงได้ และยังคงทำให้ผู้หญิงก้าวเข้าสู่การทำแท้งอยู่ดี ท่านอยากให้ท่านประธานและทุกคนในที่นี้ลองจินตนาการดูนะคะค่าใช้จ่ายความเป็นจริงนะคะเพราะเราจะได้แก้ปัญหาสถานการณ์ของผู้หญิงได้ในปัจจุบันค่ะ อย่างชนชั้นกลางนะคะ การฝากครรภ์รวมค่าคลอด ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท อุปกรณ์เด็กแรกเกิด สามหมื่น บาทถึง ห้าหมื่น บาท ภาระค่าใช้จ่ายรายเดือน ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ค่าอาหาร สามพัน ถึง ห้าพัน บาท ค่าเล่าเรียนอนุบาลถึงประถมหกนะคะเทอมละ สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทต่อปี ไม่รวมอุปกรณ์ ไม่รวมค่าใช้จ่ายเสริม นี่คือเงิน ห้าแสน บาทถึง หนึ่งล้านบาทใน สิบ ปีแรกค่ะ หรืออย่างสังคมตาดำๆนะคะที่เราเห็นว่าเขาเป็นคนชนชั้นล่างนั้น สปสชนะคะก็มีค่าคลอด หนึ่งหมื่น บาท รัฐมีเงินอุดหนุนเด็กแบบไม่ถ้วนหน้าค่ะหกร้อยบาท เรียนฟรีจริงไหมไม่จริงค่ะเพราะยังมีค่าเครื่องแบบนักเรียนนะคะค่าขนมค่าเดินทาง หรือแม้แต่ในวัฒนธรรมของสังคมค่ะถ้าผู้หญิงในวัยเรียนคนหนึ่งตั้งครรภ์ขึ้นมาเธอยังสามารถเรียนได้อยู่หรือเปล่า จะมีเสียงซุบซิบนินทาด่าทอพวกเธอจนเธอต้องออกจากโรงเรียนไหม และท่านอย่าคิดว่า ปัญหาเหล่านี้ไม่ได้เป็นสาเหตุนะคะนี่คือนานาเหตุผลที่ผู้หญิงตัดสินใจทำแท้งค่ะ ดังนั้นการที่พรรคก้าวไกลเปลี่ยนคำว่าหญิงเป็นบุคคลก็เพื่อให้สังคมไม่ตีตราผู้หญิงอย่างที่กล่าวมาเราต้องเข้าใจว่าผู้หญิงไม่ได้สนุกกับการทำแท้งแต่มีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้พวกเธอต้องตัดสินใจแบบนี้และการทำแท้งนั้นเป็นทางออกสุดท้ายอยู่แล้วที่เธอเลือกค่ะ เราไม่ต้องไปตัดสินใจอะไรเธอแล้วนะคะผู้หญิงเดินมาต้องการทำแท้งนั่นคือทางเลือกสุดท้ายของเธอแล้วค่ะท่านประธาน หากเราจะคิดจะช่วยผู้หญิงนะคะการกำหนดเงื่อนไขเวลาเพียงสิบสองสัปดาห์นั้นไม่ได้แก้ปัญหาท่านขอยืนยันตรงนี้นะคะเราต้องกำหนดเงื่อนเวลา ยี่สิบสี่ สัปดาห์เพราะต้องการคำนึงถึงความปลอดภัยและความเป็นจริงและหามาตรการส่งเสริมความเสมอภาคทางเพศต่อไปเพื่อลดอัตราการทำแท้งต่อไปในในอนาคต ให้ผู้หญิงมีทางเลือกไม่ใช่อยู่อย่างในสถานการณ์ปัจจุบัน ท่านขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ พรรคก้าวไกลการที่เรายื่นเสนอการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติประมวลกฎหมายอาญา สามศูนย์หนึ่งถึงสามศูนย์ห้า นี้ไม่ได้เป็นการสนับสนุนการทำแท้งแต่เราต้องการให้ผู้หญิงปลอดภัยในสถานการณ์จริง ในสังคมที่มีชายเป็นใหญ่กำหนดบทบาทและหน้าที่ของผู้หญิงแบบกดขี่ เราต้องเปลี่ยนแปลงสังคมหลายอย่างค่ะ การตั้งครรภ์เด็กผู้หญิงในวัยท้องไม่พร้อมก็ต้องสามารถเรียนหนังสือได้ปราศจากจากการตีตรา อย่างที่พรรคก้าวไกลเคยเสนอไปนะคะ เราต้องมีเงินอุดหนุนเด็ก หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อเดือนแบบถ้วนหน้าซึ่งอันนี้เดี๋ยวคุณมด คุณสสมดก็จะพูดขยายความต่อไปนะคะ พรรคก้าวไกลมีนโยบายเพิ่มอัตราการเกิดของประชากรนะคะพูดถึงศูนย์เด็กเล็กอัตราการจ้างแรงงานของผู้หญิงนะคะซึ่งท่านก็ได้อภิปรายไปในช่วง งบประมาณวาระหนึ่งในประเด็นเกิดเป็นหญิงแท้จริงแสนลำบากซึ่งท่านจะไม่พูดซ้ำในที่นี้นะคะ เพราะว่าเราต้องทำให้ผู้หญิงนั้นรู้สึกมั่นคงมั่นใจในความมั่นคงของตนเองค่ะนั่นคือการแก้ปัญหาและลดอัตราการทำแท้ง ท่านอยากจะทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะคะท่านประธาน วันนี้เราต้องหยุดตีตราผู้หญิง ทำให้ผู้หญิงปลอดภัย ร่วมใจกันแก้ปัญหาให้ผู้หญิงกันค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน
ขอบคุณครับ